จากนี่ไปนู่น
วันนี้มาปลูกขึ้นช่ายอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้รอยเขาปลูกไว้ วันนี้เรามาปลูก วันนี้เรามาปลูกนี่สวนขึ้นช่ายของเรา ตอนนี้กำลังรอต้นกล้าอยู่ค่ะ ต้นกล้ายังไม่มาเลย เป็นแถวเลยเห็นไหม แถวงามมากค่ะ
เอาเงินเก่ามา โอ้โหเชื่อห้าพันเอง
พนักงานกำลังนั่งรอ นั่งรอ เบี้ยผักมาอยู่
อ๋อตัวเองซื้อของชิ้นใหญ่ไง
นู้นทางนู้นที่หนิงมาปลูกวัน วันนู่นน่ะ ได้อาทิตย์กว่าไอ้ที่เขียวๆนู่น
ยังขึ้นได้เลย ยังไม่ทำไปได้
มาปลูกผักด้วยกันนะคะทุกคน <laughs> เบรกก่อนเบรกก่อนเมื่อยเมื่อยเมื่อย ตะกร้าวางเรียงรายกันเลย คนไปเอาน้ำพี่น้อง นั่งพักก่อนเศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อยก่อนจ้า เบี้ยผักขึ้นช่ายเหมือนที่หนิงมาปลูกวันแรกเลย เขายกล่องอย่างงามพี่น้องจ้า อะไรดิ้นดิ้นนะ <laughs> อะไรดิ้นดิ้นฝน
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไป
<laughs>
จากไม่ดิ้นก็คือตาย
โอ้ยไม่ตายหรอกนะ ไปทำงานต่อค่ะทุกคน เลิกงานแล้ว กลับบ้านได้ กลับบ้านเราไปกินข้าวกันดีกว่า ดูผักพี่น้องงามปะ พี่มือหนึ่ง พี่มือหนึ่งพะนะ <laughs> กลับบ้านกันเลยโอ้ พรุ่งนี้จะทอดปลาร้ามา พี่ปาจะห่อข้าวเหนียวมา พี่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 จีก็ทอดปลาพี่ปลาดีมาเลยเออเออ
เออเออเออ เดี๋ยวพี่จีทอดปลา
ไอ้ฝนจะทอดหมูมา
ก็อยากไอ้มันจะทอดหมูสามชั้น
เออแซ่บนัวเลยว่ะ
เกลือเค็มๆหน่อย มันจะทอดหมูสามชั้น
หมักกระเทียมด้วยเด้อ
เนาะ
ทอดกระเทียมนะหมูทอดกระเทียมอร่อย
มันต้องมันต้องเลยไป
งามไหมพี่น้องท้องฟ้า
ไปตรง นี่ไงที่ที่เราทำใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ไม่ถึงนี้หรอกที่เราทำ
แต่ที่เราทำอ่ะ
เออนี่แหละมันจะโตกว่าเขา
ไม่ได้กำลัง
อันนี้ประมาณสิบวันนี่
กำลังโตกว่าเขาใช่กำลัง
อันนี้ประมาณสิบวันพี่น้อง
สวยกำลังแค่สวยมากเลยนะ
โตนี่เดี๋ยวพี่น้อง
คิดไปจะไปสวยมากเลย
ฝีมือหนึ่งปลูกฝีมือพวกเราปลูกเอง อายุประมาณสิบวัน พามาชม
ใครจะบอกว่าใครจะมาล้าง
ผัก บาย ใส่เกลือเยอะๆแคมปีนะ <laughs>
จะได้ไม่ต้องแย่งกันกินเลย
เออ
พูดใหม่
เริ่มโตแล้วพี่น้องขึ้นจอย สิบวันโตไวขนาดเนี้ยโตไวเนาะพี่จีเนาะ
สวยนะเจ๋งนะ
สิบวันเองเออ
สวัสดีค่ะ
แดดร่มลมตก